เมื่อกี้น้องๆนะคะแอดมินนะคะแจ้งทนายว่าทนายขารีบมาตอบคำถามนี้ด่วนที่สุด คนถามมาว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยเรียก1 ล้านก็ได้3 ล้านก็ได้4 ล้านก็ได้ถูกไหมในเมื่อเขาผิดแล้วอ่ะเขาก็ต้องจ่ายถูกไหมคะ วันนี้ทนายมาให้ความรู้แบบเร็วกระชับนะคะอาจจะไม่ทุกด้านแต่ก็มองให้เห็นภาพรวมนะคะคำว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยนั่นแปลว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าเสียหายในมุมของเราได้นะคะหลายๆเคสเนี่ยเช่นเรียกค่า1 ล้านค่าเสียหายไป1 ล้าน เขาอาจจะเจรจาก่อที่300,000แล้วถอนฟ้องได้ไหมหลายๆเคสจะเป็นแบบนี้ค่ะก็คือยอมจ่าย300,000ก้อนเดียวจบแล้วถอนฟ้องกันไปไม่มีใครอยากโดนจำคุกหรือต้องไปประกันตัวหรือก็ต้องมีคดีติดตัวในคดีอาญาไม่มีใครแน่นอนค่ะที่ต้องการเป็นแบบนั้นนะคะทีนี้ในกรณีที่ตกลงกันไม่ได้แล้วต้องมีการสืบพยานเนี่ยศาลจะกำหนดค่าเสียหายให้กับโจทก์อย่างไรนะคะอันนี้คือสิ่งที่ทนายเนี่ยเขียนไว้บนอันนี้ละว่ามีอะไรบ้างคำว่าค่าเสียหายเนี่ยคุณต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นได้ว่า 1. การที่คนคนนี้โพสต์ว่าคุณเนี่ยทำให้คุณเนี่ยมีรายได้ลดลงเท่าไหร่ นะมีรายได้ลดน้อยไปเท่าไหร่ 2. การที่คุณโพสต์เนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยเห็นโพสต์นี้ทำให้เลิกจ้างหรือไม่เพิ่มเงินเดือนหรือลดตำแหน่งปรับตำแหน่งจากเหตุผลนี้อันนี้ก็สามารถที่จะเรียกค่าเสียหายได้ตามจริงได้เลยนะคะ กรณีที่คุณเป็นแม่ค้าคุณให้บริการคุณมีอาชีพอะไรก็ตามนะคะที่คุณพิสูจน์ได้ว่าเพราะโพสต์เนี้ยทำให้ฉันมีรายได้ลดลงคุณมีหลักฐานให้ศาลเห็นนะคะคุณไม่สามารถสร้างพยานหลักฐานเท็จได้นะคะมีความผิดนะทำไม่ได้นะคะคุณต้องทำให้ศาลเห็นถ้าคุณทำได้ศาลก็จะให้ตามที่คุณเสนอมานะคะแต่กรณีที่คุณไม่สามารถที่จะเสนอได้ ศาลอาจจะลดจาก1 ล้านเหลือแค่ 50,000 บาทเท่านั้นเองนะคะเพราะอะไรเพราะจำเลยเนี่ยเขามีโทษจำคุกอยู่แล้วนะมันมุ่งเน้นไปในทางนั้นคุณจะมาเรียกค่าเสียหายเป็น10 ล้าน100 ล้านก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ